สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมชื่อว่า Last Road Survival นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดนะครับผมมีเติมน้ำมันรถด้วยนะ คือเกมนี้นะครับผมเราต้องหาภารกิจตามนี้ก่อนนะครับ ในเมืองนะครับก็จะมีพวกเหล่าซอมบี้มีของให้เก็บนะ ในช่วงแรก ถ้าไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องจอดก็ได้นะ ผมไม่รู้ว่ามันจะกินน้ำมันแค่ไหนนะครับ แรกๆเราไม่จอดแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะขับไปเลยจริงๆมีของด้วยนะ มีของที่อยู่ตรงเนี้ย เอ้ามันบังคับลงเหรอ หรือว่าชนแล้วรถเสียเนี่ยมันจะมีของอยู่นะครับ ถ้าจะเก็บนะแต่ว่า มันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ แนะนำนะครับวิ่งตามถนนไปละกันนะครับแล้วก็ระวังพวกเหล่าซอมบี้ด้วยนะครับ นี่ชนไปเลยได้ของ ไม่รู้มันเก็บให้หรือเปล่านะเมื่อกี้ช่างมันก่อนนะครับภารกิจเราก็คือมาตรงนี้นะครับผมเพื่อทำการเติมน้ำมัน
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง
มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center อาหารนะครับกินกันเลย ปึ๊บโอเคค่าความหิวคือมันจะมีค่าความหิวกับตัว HP นะครับเราจะใช้พาหนะก็คือรถในการเดินทางนี่ครับไปสำรวจที่นู่นที่นั่นที่นี่ อะไรแบบนี้นะ เฮ้ยเดี๋ยว มันก็ยังมีสิ่งของอื่นๆนี่หว่า นี่ไงพลาดไปได้ไง เป็นพวกเศษผ้าหรืออะไรแบบนี้แหละนะ น่าจะใช่นะครับ นี่ในชั้นมีอะไรมันมีแต่ของเดิมๆอ่ะผมลองสำรวจเบื้องต้นดูละ แทบจะไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะครับ ไปต่อ พอวิ่งต่อไปคล้ายๆเขาเรียกอะไรนะ คล้ายๆเกมเหมือน คล้ายๆเกมวิ่งหรืออะไรแบบนี้มันมีระยะทางมีนู่นนี่นั่นบอกนะครับว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหน หรือเปล่าอันนี้เดานะ อ๋อเฮ้ยตีได้เหรอ เอ้าตอนแรกก็คิดว่า ต้องรอเปิดกล่อง สรุปมันหวดได้ว่ะ ก็มีของเดิมๆอ่ะ ขึ้นรถตัวเกมไม่มีเสียงเอฟเฟกต์นะครับไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือว่าอะไรหรือเปล่านะ โอเค ไปครับ ไปแล้วไม่สนอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาอยู่ตรงนี้ดีกว่านะครับเจอน้ำมันที่ใหม่ เดี๋ยวเจอซอมบี้แนะนำให้ชนนะครับ เพราะว่าพวกนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันหวดกี่ครั้งนะครับ มันจะเรียบร้อยนะ แต่ว่าใช้รถก็เปลืองน้ำมันหน่อยเดี๋ยวลองไปหวดดูดิ เนี่ยมันหวดแล้วแบบ เป็นการตีอยู่เนี่ย นี่ครับครึ่งหนึ่ง อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่มีน้ำมันว่ะท่านผู้ชม แต่คงมีของแหละ มีของกินไหม คือมีแต่ทรัพยากรอะไรให้ก็ไม่รู้นะ ลงมาแบบ เวอร์วังมาก โอ้โหมันเดินไปไหนแล้วนี่มันเดินไปไหนแล้วนี่ โอเคทีนี้เราก็ขึ้นรถเหมือนเดิมนะครับ หมุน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  โอเค ขึ้นรถเหมือนเดิม ปึ๊บ ไปกันต่อ เฮ้ยเดี๋ยว คือจะไปไกลไม่ไกลขึ้นอยู่น้ำมันด้วยนะครับแล้วก็ HP เรานะครับมันมีซอมบี้เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยพี่จะไม่มีของอื่นให้เราเลยเหรอ มีไอ้นี่ให้นะ ลูกกระสุนลูกซองนะครับแต่ ลูกซองผมอยู่ไหนแล้วเปิดกระเป๋ายังไง เปิดกระเป๋ายังไง ผมยังไม่เห็นไอ้ปุ่มเปิดกระเป๋าเลยหรือว่า มีอะไรผิดพลาด โอ้โหรถพังด้วยนะ โอ้ my god คือตอนแรกก็คิดว่าเขาเรียกอะไรนะมันจะขับไปได้เรื่อยๆนะครับแค่เติมน้ำมันที่ไหนได้แม่งรถพังด้วย โอ้โห แล้วดูน้ำมันดิกว่าจะเจอปั๊มน้ำมันปั๊มต่อไปนะครับ แล้วมันมีที่ซ่อมรถไหมโอ้ my god โอ้ my god โอ้โห เฮ้ยแล้วเราจะรอดอะแบบนี้ ขนาดวิ่งเร็วนะ โอ้โหโดนหัวทีเดียวอีกทีเดียวนี่เรียบร้อยเลยนะ เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะถึงการคราฟอาวุธแล้วนะ อันนี้นะครับมันจะเป็นเวลาที่เราเล่นระยะมานะครับมันก็น่าจะต้องเริ่มต้นนะครับที่บ้านเรานะ ในครั้งถัดๆไปนะครับเราจะมีอาวุธ นี่เรามีอาวุธแล้วนะครับแล้วก็เริ่มจากรถเหมือนเดิมนะครับรถเราก็ สามารถทำการเขาเรียกอะไรปรับแต่งนะครับของที่เราเก็บมาค่อนข้างมีประโยชน์นะครับสามารถอัปเกรดได้นะ ถ้ามีของอีกนะครับเราก็อัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับตรงนี้นะ แล้วก็ตัว craft นะครับตัว craft ตัวนี้นะครับพวกอาวุธต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเป็น tier นะครับ tier 1 tier 2 tier 3นะครับมีลูกซอง ก็คือ ไปหาทรัพยากรแหละแล้วพอ เราไอ้นี่ก็เริ่มใหม่นะครับ เนี่ยรถดูแบบดูดีกว่าเดิมนะดูถึกกว่าเดิมนะครับ แล้วก็น่าจะเล่นภารกิจเหมือนตอนแรกๆอะครับ เหมือนตอนแรกๆแต่ว่าไอตัว ด่านมันก็เปลี่ยนไปว่ะท่านผู้ชม มันเปลี่ยนไปเนาะตัวแมปอะ ถึงปั๊มน้ำมันแล้วนะครับ แต่ปั๊มน้ำมันยังเหมือนเดิมนะแต่ ไอช่วงก่อนจะถึงอะ โอ้ แลกกันไปเลยทีเดียวจบๆกันไป น้ำมันมี2อันเอามีถังเดียว โอเค ถอยถอยถอยพยายามเก็บพวกเศษผ้าหรืออะไรแบบนี้นะครับได้ใช้นะตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าเก็บไปทำไมเยอะแยะมันมีแต่เศษผ้าหรืออะไรแบบนี้นะครับก็คือเดี๋ยวมันเอาไปอัปเกรดรถนะครับ ทำการคราฟของหรืออะไรแบบนี้นะโอ้โหชนซอมบี้กันไป เอาให้มันปลื้มเลยเอาให้ปลื้มนะครับผมไม่แวะตรงไหนละกันโอ้โหแล้วก็รถถ้าชนสิ่งกีดขวางต่างๆไม่ว่าจะเป็นรั้วหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะพังนะเห็นปะพอพังแล้วแม่งช้า เนี่ยพอพังแล้วแม่งช้ามาก และด้านซ้ายบนน่าจะเป็นเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรค่าความคงทนของรถนะครับเหลือ 100% เหลือประมาณ20กว่าเนี่ยเมื่อกี้ที่เรา ตรงเนี้ยเราจอดตรงเนี้ยเมื่อกี้ เนี่ยถ้าเราได้ของตรงนี้ก็น่าจะเยอะเลยดูดิ เพียบเลย อยู่บนรถ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ อ๋อไม่ใช่ดิไอ้ด้านซ้ายบนน่าจะเป็นค่าความหิวมากกว่าท่านผู้ชม มาดิ ปังปัง ปัง เนี่ยคือของแบบ ของพึบนะตรงเนี้ย ปังปังเสียงไม่มีนะครับใส่เอฟเฟกต์เอง นี่ครับ เนี่ยเก็บไปได้เลย หวดหวด เฮ้ยหวดขนาดนี้มีอะไรให้หรือเปล่าเอ่ย โอเค โอ้โห ให้พรึบนะครับ เนี่ยหวดให้พรึบนะมีของเต็มเลยนะครับพวกเศษผ้าเอาไปอัปเกรดครับ คือมาลงหลายๆรอบอะแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเกรดรถเราจะโหดอาวุธเราจะแบบฟูนะ แรกๆก็เล่นเหนื่อยหน่อย นะครับเก็บทรัพยากรอะไรแบบนี้นะผมว่ามันก็เล่นเพลินเหมือนกันนะเนี่ย ขนาดอัดคลิปนี้ก็ล่อไปจริงๆ10กว่านาทีได้แล้วนะจริงๆลองเทสก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะครับแล้วทีนี้ มันมีปัญหานะ โอเคเอาเป็นว่าใครที่สนใจเกมเอาชีวิตรอดแบบนี้ก็ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ